ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีและร่วมหล่อพระหลวงพ่อเหลือสี่ศอกณสวนพระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติแห่งที่เก้าบ้านหินลาดหมู่สิบสี่ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกพรรษาสามวันทอดกฐินเลยบุญใหญ่ใครก็ทำได้ทอดกฐินเปลี่ยนชีวิตร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกองละหนึ่งบาทคนจนคนยากก็มีโอกาสร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยกันและท่านสามารถเป็นเจ้าภาพได้ตามแต่กำลังศรัทธาวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาโพธิญาณขนาดกว้างสิบสองเมตรยาวยี่สิบสี่เมตรทรงล้านนาหนึ่งเดียวในพิษณุโลกและเสนาสนะกุฏิห้องน้ำเรือนรับรองกำหนดการสามสิบเอ็ดตุลาคมภาคเช้า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรำถวายมือภาคบ่าย สิบสามนาฬิกาเริ่มพิธีหล่อหลวงพ่อเหลือหล่อด้วยอัญมณีแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาอัญมณีเลอค่าทั้งสิ้นมากกว่าหนึ่งตันในงานโปรยทานมากกว่า สองหมื่น บาทแจกทานข้าวสารมากกว่าสองตันหรือมากกว่า สองพัน กิโลกรัมและในงานนี้ฆราวาสนโมนั่งกระโจมสามวันสามคืนเริ่มนั่งกระโจม ห้านาฬิกาของวันออกพรรษา ยี่สิบเก้า ตุลาคมออกจากกระโจมรับอรุณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพโรงทานหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านสอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ สี่ หก หก ห้า สี่ พุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ชื่อบัญชีเอกสิทธิ์เสถียรสุภรัตน์ร่วมงานบุญในครั้งนี้ได้บารมีมหากุศลใหญ่